สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับวิธีการดาวน์โหลดของเกมโปรแกรม PPSSPP อย่างแรกคือเราต้องมี 3 ตัวนี้ฮะ PPSSPP RAR และตามด้วย uTorrent นะฮะ 3 อย่างนี้สามารถโหลดได้ใน Play Store หรือที่เป็นรูปถุงอย่างนี้นะฮะ พอเรามี 3 ตัวนี้เสร็จนะฮะ เราก็สามารถดาวน์โหลดได้ตามเว็บเลย แต่อย่างแรกที่ผมจะบอกคือใน 4share เนี่ย มันไม่ค่อยจะมีที่ให้ดาวน์โหลดเกมของ PPSSPP นะฮะ ที่จริง RAR จะใช้ของคนอื่นก็ได้นะฮะ มันเป็นตัวแตกไฟล์ที่จริงแล้วไม่ต้องดาวน์โหลดก็ได้สำหรับบางเครื่องสามารถลากแตกไฟล์เองได้นะฮะ แต่ผมทำไม่ได้ เครื่องผมเป็นคนละแบบนะฮะ อย่างที่จำเป็นคือ uTorrent กับ PPSSPP นี่นะฮะ PPSSPP นี่มันจำเป็นมาก ถ้าไม่มีคือเล่นไม่ได้ อย่างเราจะเริ่มทำการเข้าสู่เว็บในการดาวน์โหลดนะฮะ กดเข้าเว็บมาเลย เว็บนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะฮะ นี่คือเว็บเกมนะฮะที่ผมใช้ดาวน์โหลดเกมต่างๆ มันสามารถเลือกเกมได้หมดนะฮะ เห็นตัวเลขไหมฮะ มันคือว่าสำหรับกดแล้วคุณสามารถไปเว็บเกมอื่นได้นะฮะ เลือกได้ สมมติว่าผมอยากได้เกมดราก้อนบอลกดเข้าไปในดราก้อนบอล พอกดเข้าไปในดราก้อนบอลแล้วใช่ไหมฮะ ก็ให้คุณเนี่ยกดไปที่ uTorrent สีเขียวๆเนี่ย ที่เป็นตัว U นะฮะ กดปุ๊บ ถ้าเกิดมันขึ้นหน้าอย่างนี้เมื่อไหร่รีบกดออกนะฮะ พอเรากดปุ๊บมันก็จะมาให้เลยนะฮะ คุณเห็นสีฟ้าคำว่าเปิดนี่มะ คุณสามารถกดตรงนี้ก็ได้ หรือคุณจะสามารถกดดราก้อนบอลตรงนี้เลยก็ได้นะฮะ Z พอคุณกดเข้ามานะฮะ คุณสามารถเลือกที่อยู่ของไฟล์ต่างๆได้นะฮะ อย่างผมเนี่ย ผมได้อยู่ใน PPSSPP เกมนะฮะ นี่คุณสามารถกดเปลี่ยนได้อย่างเมื่อกี้นี้นะฮะ คุณสามารถกดเปลี่ยนได้ นี่นะ กดเข้าไปตรงนี้นะฮะ กดเข้าไป สมมติว่าผมอยู่ในหน้าหลักที่สำหรับต้องเลือกไฟล์นะฮะ ผมเลือกให้มันอยู่ใน PPS PP PP PSP นะฮะ กดเข้าไป แล้วผมอยากให้มันอยู่ในเกม เอาเกม กดโอเค ดาวน์โหลด แอด โอเค แค่นี้ก็จะมาให้นะฮะ ของผมเคยดาวน์โหลดมาแล้วครั้งหนึ่งมันก็เลยเร็วหน่อยนะฮะ ขั้นตอนต่อไปก็รอนะฮะ นี่พอเสร็จแล้วมันก็จะขึ้นหน้านี้นะฮะ แล้วกดออกไปที่ RAR นะฮะ พอขึ้น RAR แล้วให้คุณเลือกที่อยู่ของไฟล์คุณนะฮะที่คุณเลือกไว้เมื่อกี้นี้ ส่วนมากคุณไม่เลือกคุณก็ ไปแตก ในไฟล์ดาวน์โหลดก็ได้นะฮะ แต่ผมเก็บไว้ใน PSP กับเกมนะฮะ กดไปที่ Dragon Ball กดไปที่3ชั้นนี้นะฮะ กดเข้าไป กดตรง ติ๊กถูกตรงหลังจากเข้ามาในหนังสือสามเหลี่ยมนั่นนะฮะ พอกด มันจะไม่มีอย่างนี้นะ พอเรากดติ๊กถูกปุ๊บ กดข้างบนนี่เลย กดปุ๊บ กดโอเค ไม่มีอะไรมาก สมมติดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะฮะ มันก็จะมีตัวอย่างนี้ให้ นี่คือคุณดาวน์โหลดสำเร็จแล้ว ต่อไปให้คุณเข้าไปที่ PPSSPP นะคะ ท่องช้าๆเลยกู เข้าไปที่เกมนะฮะ เกมนี่คือจะมีของมันอยู่แล้วรอแป๊บหนึ่งนะฮะ เอาแล้วนะฮะ เรามาต่อกันนะฮะ หลังจากเรากดไปที่ หลังจากมันขึ้นตัวเกมตรงนี้แล้วนะฮะ มันก็จะมีไฟล์ให้เลือกนะฮะ เราเก็บไฟล์ไว้ตรงไหนเข้าไปที่ตรงนั้น ผมเก็บไว้ที่ PSP นะฮะกดไปที่ PSP หลังจากนั้นผมก็เก็บไว้ที่เกม ก็กดไปที่เกม มันจะมีชื่อให้ดูเลยนะฮะ ผมโหลดกับดราก้อนบอลมานะฮะ ก็กดดราก้อนบอล พอมันมีบิซูอะไรนี่นะฮะ ก็กดไปเลยบิซู บิซูต่ออีกอันนึงไม่ใช่นะฮะ ผมโหลดผิดพลาดไปมันก็ไม่มีอะไรนะฮะ ต่อไปก็กดไปที่เกมดราก้อนบอลคุณก็สามารถเล่นได้เลยนะฮะ หลังจากนี้ใครมีคำถามก็ถามผมได้คอมเมนต์ข้างล่างนะฮะ ผมจะตอบทันทีนะฮะ แล้วก็ ลิงก์ของเว็บเกมผมจะทิ้งไว้ให้นะฮะ ผมขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะฮะ โอเคครับ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ กด Subscribe และกดไลค์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับที่รับชมจนจบ